หนูรู้จักเพลงนี้มั้ยลูก? ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวิว ป๊าป๊าแค่ร้องนิดเดียวเองนะ หนูคิดถึงเพลงนี้เหรอลูก ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง และจังใดคือมาเป็นหลายต่างใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่